โดรนนะนะครับภาพที่สวยงามไม่ว่าจะบ้านโคกเหล็กทุกท่านนะที่เป็นเจ้าภาพช้างต้องอนุโมทนา นะขอบคุณเจ้าภาพช้างทุกท่านทุกคนด้วย นะได้เชือกเดียว พอไปไปมามาคนนั้นก็อยากเป็นเจ้าภาพคนนี้ก็อยากเป็นเจ้าเชือกด้วยกันนะครับก็ต้องอนุโมทนาขอบคุณคณะเจ้าภาพช้างทุกท่านทุกคนด้วย และก็อนุโมทนาขอบคุณคณะเจ้าภาพภาพยนตร์ด้วยว่าให้ฉายแค่เรื่องเดียวนอกนั้นเปิดเพลงให้เต้นอย่างเดียวนะ เออ นะครับก็ เชือกแรกพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณท่านจะลงก่อนนะครับ นะครับก็ตามมาเรื่อยๆนะครับ อ่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณท่านลงแล้วนะครับลงจาก หลังช้างนะครับ นะครับก็เชือกแรกนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระสุนทรธรรมเมธี หลวงพ่อเจ้าคุณรองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับท่านได้ ลงช้างเชือกแรกและก็ในวันนี้ทางคณะกรรมการก็ได้กราบนิมนต์ ไม่ว่าจะเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ หลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพปริยัติยาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระสุนทรธรรมเมธีรองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ พระและก็เป็นประวัติศาสตร์ของพี่น้องชาวตำบลโคกเหล็กอยู่ในงานนี้นะครับก็จะมีเข้าไปใน YouTube แล้วกดดูได้เลยนะครับ